แบบฝึกหัด 2.14 หน้า 90 นะคะ ให้นักเรียนแสดงวิธีทำ ข้อที่ 1 ค่ะ ระยะทางจากกรุงเทพถึงเชียงใหม่ 696 กิโลเมตร พ่อขับรถด้วยความเร็วเฉลี่ย ชั่วโมงละ 73.25 กิโลเมตร พ่อขับรถไปแล้ว 8 ชั่วโมง เหลือระยะทางที่ต้องขับรถต่ออีกกี่กิโลเมตร ในข้อนี้นะคะ โจทย์บอกว่า ระยะทางจากกรุงเทพเชียงใหม่ 696 กิโลเมตร พ่อขับรถด้วยความเร็วเฉลี่ย 1 ชั่วโมงนะคะ ขับได้ 73.25 กิโลเมตร โดยบอกว่าพ่อขับรถไปแล้ว 8 ชั่วโมง โจทย์ให้หาว่าเหลือระยะทางที่พ่อจะต้องขับรถต่ออีกกี่กิโลเมตรนะคะ ขั้นที่ 1 นะคะ เราจะต้องหาก่อนว่า ในเวลา 8 ชั่วโมง พ่อขับรถได้ระยะทางกี่กิโลเมตรนะคะ โดย 1 ชั่วโมงขับได้ 73.25 กิโลเมตร เราจะหาระยะทางโดยใช้การคูณก่อนนะคะ เมื่อได้ระยะทางที่พ่อขับรถไปแล้ว 8 ชั่วโมงนะคะ เราก็จะนำ 696 ลบด้วยผลคูณที่ได้นะคะ เราก็จะทราบว่าเหลือระยะทางที่ต้องขับรถต่ออีกกี่กิโลเมตรนะคะ ดังนั้นในข้อนี้นะคะทำ2ขั้นตอน ขั้นแรกนะคะใช้การคูณนะคะ และขั้นที่2ใช้การลบค่ะ วิธีทำนะคะ พ่อขับรถด้วยความเร็วเฉลี่ย ชั่วโมงละ 73.25 กิโลเมตร เป็นเวลา 8 ชั่วโมง พ่อขับรถได้ระยะทางนำ 73.25 คูณด้วย 8 นะคะ 8 คูณ 5 ได้ 40 ใส่ 0 ทด 4 8 คูณ 2 ได้ 16 บวกอีก 4 เป็น 20 ใส่ 0 ทด 2 8 คูณ 3 ได้ 24 บวก 2 เป็น 26 ใส่ 6 ทด 2 8 คูณ 7 ได้ 56 56 บวก 2 เป็น 58 ได้ 586.00 นะคะ หรือ 586 กิโลเมตร ต่อไปนะคะ โจทย์บอกว่า ระยะทางจากกรุงเทพถึงเชียงใหม่ 696 กิโลเมตร ดังนั้น เหลือระยะทางที่ต้องขับรถอีก นำ 696 ลบด้วย 586 นะคะ ได้เท่ากับ 6 ลบ 6 เหลือ 0 9 ลบ 8 เหลือ 1 6 ลบ 5 เหลือ 1 ได้เป็น 110 กิโลเมตร ดังนั้นคำตอบนะคะก็คือ 110 กิโลเมตร ต่อไปข้อ 2 นะคะ คนงานตักปลาใส่เข่ง เข่งละ 0.03 เมตริกตัน ได้ 310 เข่ง ยังมีปลาเหลืออีก 0.74 เมตริกตัน ปลาทั้งหมดมีกี่เมตริกตัน สิ่งที่โจทย์บอกนะคะก็คือ คนงานตักปลาใส่เข่ง เข่งละ 0.03 เมตริกตัน ทั้งหมด 310 เข่ง เมื่อตักเสร็จแล้วนะคะ ยังมีปลาเหลืออีก 0.74 เมตริกตัน โจทย์ถามว่ามีปลาทั้งหมดกี่เมตริกตัน ดังนั้นนะคะ เราจะต้องนำจำนวนปลาที่ตักใส่เข่ง รวมกับจำนวนปลาที่เหลือนะคะ ซึ่งจำนวนปลาที่ตักใส่เข่ง เรายังไม่ทราบนะคะว่ามีกี่เมตริกตัน ทราบเพียงแต่ว่ามี 310 เข่ง โดยแต่ละเข่งหนัก 0.03 เมตริกตัน ดังนั้นนะคะ ในขั้นแรกเราจะต้องหาน้ำหนักของปลาที่ตักใส่เข่ง โดยใช้การคูณนะคะ หลังจากนั้นนะคะนำมาบวกกับปลาที่เหลือ เราก็จะทราบนะคะว่ามีปลาทั้งหมดกี่เมตริกตัน วิธีทำนะคะ คนงานตักปลาใส่เข่ง เข่งละ 0.03 เมตริกตัน ได้ 310 เข่ง มีปลาที่ถูกตักใส่เข่ง นำ 310 คูณด้วย 0.03 นะคะ นักเรียนนำ 310 คูณ 3 ก็ได้นะคะ 3 คูณ 0 ได้ 0 3 คูณ 1 ได้ 3 3 คูณ 3 ได้ 9 แต่เนื่องจากเป็นจำนวนนับคูณกับทศนิยม 2 ตำแหน่ง ดังนั้นผลคูณก็จะเป็นทศนิยม 2 ตำแหน่ง นับจากข้างหลังไป 2 ตัวแล้วเติมจุด ได้เป็น 9.30 หรือ 9.3 เมตริกตันนะคะต่อไปค่ะ ยังมีปลาเหลืออีก 0.74 เมตริกตัน ดังนั้น ปลาทั้งหมด มี นำปลาที่ถูกตักใส่เข่งนะคะ ซึ่งก็คือ 9.3 บวกกับปลาที่เหลือนะคะ ซึ่งก็คือ 0.74 ได้เท่ากับ 9.30 บวก 0.74 0 บวก 4 ได้ 4 3 บวก 7 ได้ 10 ใส่ 0 ทด 1 1 บวก 9 บวก 0 เป็น 10 ได้เป็น 10.04 ได้เท่ากับ 10.04 เมตริกตัน ดังนั้นคำตอบนะคะก็คือ 10.04 เมตริกตัน